จักรพรรดิเจ้าเล่ห์ภาคจอมใจจักรพรรดิ ตอนที่สี่หรือว่าท่านจะแอบรัก หลังจากนั้นครึ่งชั่วยามใต้เท้าหลิวก็เดินออกจากห้องทรงพระอักษรด้วยความงุนงง ในอ้อมแขนยังคงหอบม้วนภาพเอาไว้อยู่ เมื่อกลับถึงบ้านฮูหยินของเขาเห็นเขามีสีหน้าท่าทางเช่นนี้ก็รีบถามว่า ฝ่าบาทไม่ทรงยอมรับช่วยเป็นตัวกลางการจับคู่ให้หรือเจ้าคะ ใต้เท้าหลิวส่ายหน้า ไม่ใช่เช่นนั้นหรอกฝ่าบาททรงรับปากแล้วทั้งยังตรัสอีกว่าภาพเหมือนนั้นธรรมดาสามัญเกินไปจึงมีรับสั่งให้จิตรกรในวังวาดขึ้นมาใหม่ ท่านเล่นทำหน้านิ้วคิ้วขมวดแบบนี้ข้าก็นึกว่าถูกโยงไปเกี่ยวกับญาติผู้พี่ของท่านเลยโดนตำหนิมาอีกแล้ว หลิวฮูหยินถอนหายใจ เป็นสาวเป็นนางพูดมากอย่างนี้ไปทำไมกันพอใต้เท้าหลิวได้ยินก็ไม่พอใจวางม้วนภาพลงบนโต๊ะแล้วกล่าวบอกให้ลูกสามหาช่างฝีมือเก่งๆสักคนมาติดภาพนี้ขึ้นไปข้าต้องการแขวนเอาไว้ในห้องโถง หลิวฮูหยินได้ยินดังนั้นก็นึกประหลาดใจนึกว่าเขาไข้ขึ้นเสียแล้วภาพองค์หญิงแคว้นเกาหลีท่านจะแขวนไว้กลางห้องโถงทำไมกัน ภาพนั้นทิ้งไว้ในวังแต่แรกแล้วอันนี้เป็นภาพลายพระหัตถ์ของฝ่าบาทพระองค์พระราชทานฉายาให้ข้าใต้เท้าหลิวค่อยๆแกะเชือกอย่าง ระมัดระวังฝ่าบาทพระราชทานฉายาให้ท่านด้วยหรือเจ้าค้าหลิวฟูเหรินหรือก็คือหลิวฮูหยินนั่นแหละ หลิวฟูเหรินนี่ภาษาจีนกลางใช่ไหม ภาษาแต้จิ๋วฟูเหรินก็คือฮูหยินนะ หลิวฮูหยินปลื้มปิติเป็นอย่างมากพอรีบลุดเข้ามาชมดูก็เห็นว่าบนกระดาษเสียนจือแต้มทองคำนั้นปรากฏตัวอักษรขนาดใหญ่อยู่ไม่กี่ตัวผีผู้กันหนักแน่นสง่าผ่าเผยองอาจทรงพรานุภาพยิ่งพ่อสื่ออันดับหนึ่งในใต้ล่า กระดาษเซียนจือเป็นกระดาษผลิตในเมืองสวนเชิงมณฑลฮานฮุยลักษณะกระดาษมีเนื้อสีขาวเนียนละเอียดทั้งยังเหนียวนุ่มถือเป็นกระดาษคุณภาพสูงสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นร้อยเป็นพันปีเหมาะแก่การเขียนอักษรและวาดภาพ อันที่จริงใต้เท้าหลิวสับสนวุ่นวายใจอยู่ไม่น้อยรู้สึกปลาบปลื้มดีใจอยู่หรอกแต่ก็คิดว่าอักษรไม่กี่ตัวนี้ ยากจะนำออกมาอวดใครเขาได้อย่างไรเสียเขาก็เป็นถึงคุณนางใหญ่ในราชสำนักนะไม่ได้เป็นแม่สื่อแม่ชักบนท้องถนนในเมืองหลวงที่ต้องทัดดอกไม้ตรงขมับเอาไว้สักหน่อยนี่นา ในห้องทรงพระอักษรจิตรกรหลวงเอ่ยถามหลังจากดูภาพว่าที่แคว้นเกาหลีส่งมาให้ ไม่ทราบฝ่าบาทมีพระประสงค์ให้แก้ไขอย่างไรพะยะค่ะว่าถ้ายิ่งสวยได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีชูเฉียนตอบไม่ต้องไปสนใจว่าก่อนหน้านี้หน้าตาเป็นแบบไหน จิตรกรหลวงน้อมรับพระบัญชาแล้วออกไปถึงตรงนี้เสินเชียนฟางจึงโผล่มาจากหลังฉากกันลมเขาถามด้วยความสงสัยว่าฝ่าบาทจะทรงจับคู่ให้ชีนหันหวังจริงๆหรือพะยะค่ะแค่เรื่องเล็กน้อยเองนี่ชูเหยียนวางถ้วยชาลงกล่าวตอบอย่างไม่อีนังขังขอบอายุก็ปูนนี้แล้วควรจะแต่งงานได้เสียที เซินเชียนฟานก็อึ้งไปเรื่องนี้ยังต้องเข้าไปยุ่งด้วยหรือในหมู่คนสกุลหลิวน่ากลัวว่า จะเหลือเขาอยู่คนเดียวที่ยังนับได้ว่าจงรักภักดีชูเหยียนกล่าวต่อแล้วมหาเสนาบดีฝ่ายซ้ายละพยาคาเสินเซียนฟางถาม หลิวอี้สุยหรือรายนั้นลื่นเป็นปลาไหลดูไม่คล้ายจะเป็นคนทรยศแต่ก็ยังไม่อาจนับได้ว่าซื่อสัตย์ภักดีชูเหยียนตอบ หากว่าเขารู้จักวางตัวหนนี้เราก็ยังไม่คิดจะทำอะไรเขาเสินเชียนฟางพยักหน้า พอจวนสกุลหลิวถูกกำจัดไปครั้งนี้น่ากลัวว่าคงมีคนในราชสำนักอีกไม่น้อยที่ต้องล้มลงไปด้วยถึงตอนนั้นก็คงยากจะเลี่ยงไม่ให้เกิดความวุ่นวายในหมู่ขุนนางมีมหาเสนาบดีหลิวอยู่คอยช่วยไกล่เกลี่ยได้ก็ดีเหมือนกันพะยะค่ะ ชูเหยียนถอนหายใจลึกพิงกายกับบัลลังก์มังกรพลางหลับตาลงช้าๆ ตระกูลหลิวเป็นคนของตระกูลฝั่งมารดาของไท่หวงไทโฮ ครอบครัวพระประยุรญาติสายนอกนั้นแสนจะซับซ้อนยุ่งเหยิงไท่หวงไทโฮพระอัยยิกาย่าหรือยายของจักรพรรดิองค์ปัจจุบัน ประชาชนในเมืองหลวงต่างพากันกระซิบกระซาบว่าจวนสกุลหลิวบนถนนเจิ้งหยางนั้นยิ่งสร้างยิ่งโอ่อ่าตระการตาดูแล้วเกือบจะหรูหราเทียบเท่าพระราชวังอยู่แล้วเจ้าตระกูลหลิวมีนามว่าหลิวกงเดิมทีเคยกุมอำนาจทหารปกปักรักษาดินแดนตงเป่ยไว้ในมืออดีตจักรพรรดิฉูเสียเวลาถึง10 ปีเต็มจึงค่อยลดทอนอำนาจทหารในมือเขาและดึงกลับคืนมาได้ ก็นอกจากนี้ก่อนที่จะสิ้นพระชนม์ก็ยังเรียกบรรดาขุนนางทั้งฝ่ายพลเรือนและทหารมายังเบื้องหน้าแท่นบรรทมแล้วพระราชทานตำแหน่งรัชทายาทให้กับชูเหยียนแทนที่เป็นเกาหวังชูเชียง และสิ่งแรกชูเหยียนทำหลังขึ้นครองราชย์คือลดฐานะของพี่ชายต่างมารดาผู้นี้เป็นสามัญชนทั้งยังเนรเทศไปอยู่บนเกาะเล็กๆในเขตทะเลของชีหนานผู้ถูกปลดตำแหน่งพร้อมกันนั้นยังมาหลิวจินเต๋อผู้ว่าราชการแห่งเหลียวโจวซึ่งบุตรชายคนที่5ของหลิวกง เรื่องเหล่านี้ทำให้ความสัมพันธ์วังชูเหยียนกับจวนสกุลหลิวเป็นอย่างไรไม่ต้องให้เอ่ยออกมาก็เข้าใจได้เอง แต่ไม่ว่าผู้ใดก็ล้วนไม่ใช่คนโง่ต่อให้ในใจมีความแค้นลึกล้ำเพียงใดแต่เปลือกนอกทั้งสองฝ่ายก็ยังคงพูดจาปราศัยแย้มยิ้มให้กันตามปกติทว่าหลังจากเหยียนจี้นั่งบัลลังก์มาได้1 ปีหลิวกงก็กราบทูลขอลาออกจากตำแหน่งอ้างว่าต้องกลับไปดูแลลูกหลานที่บ้านใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบสุขไพร่ฟ้าประชาชนต่างพากันมองว่าการกระทำเช่นนี้เป็นการแสดงความอ่อนแอแต่ชูเหยียนตระหนักดียังไม่ต้องพูดถึงว่าหลิวกงยังคงอยู่ในเมืองหลวงหรอกต่อให้กลับไปบ้านเกิดที่ตงเป่ยก็เถอะเขาก็ยังคงเป็นผู้กุมหน้าแท้จริงของตระกูลหลิวขุนนางฝ่ายปกครองและพลเรือนในราชสำนักทุกคนทั้งบนล่างก็เพียงยังคบค้าสมาคมกับสกุลหลิวอยู่ก็ยังคงเชื่อฟังคำของเขาเหมือนเดิม จะมีข้อยกเว้นอยู่แค่สองคนหนึ่งก็คือหลิวต้า จะหยงหลิวต้าจะหยงที่เพิ่งจะมาเป็นพ่อสื่อพ่อชักเมื่อครู่แต่ไหนแต่ไรมาเขากับจวนสกุลหลิวไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่สนิทชิดเชื้อเหตุเพราะเขาเกินไป ซื่อตรงมากไปและเพราะไม่มีความทะเยอทะยานแต่อย่างใดมุ่งมั่นตั้งใจแต่ทำงานของตนให้กรมพระคลังให้ดีดังนั้นหลายต่อหลายปีที่ผ่านมาจึงไม่เคยได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวอีกผู้หนึ่งคือหลิวอี้สุยมหาเสนาบดีฝ่ายซ้ายจะว่าไปแล้วเขานับเป็นแค่คนมาจากบ้านเกิดเดียวกับหลิวกงเท่านั้นปีที่เข้ามาสอบราชการก็กราบอาจารย์ฝากตัวเป็นศิษย์อยู่คนละสำนักกันอีกด้วยทั้งยังมีอุปนิสัยเจ้าเล่ห์เพทุบายดังนั้นจึงมองไม่ออกว่าแท้จริงแล้วในใจคิดอะไรอยู่กันแน่ ฝ่าบาทแม่ทัพเซินซือสีกงกงอยู่ด้านนอกกล่าวเตือนได้เวลามื้อค่ำแล้วพะยะค่ะเย็นป่านนี้แล้วหรือนี่ชูเยียนตื่นจากผวังค์ถึงแม้ยังคงไม่รู้สึกอยากอาหารแต่พอคิดมาได้ว่าเซินเชียนฟาน เพิ่งจะรีบกลับมาจากแดนไกลต้องหิวแล้วเป็นแน่จึงได้สั่งให้ตั้งสำรับอาหารเย็นและยังถึงกับร่วมดื่มสุราเขาอีก 2-3 จอกด้วยจนกระทั่งท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทและถึงให้สื่อสีส่งออกจากวังไป หากว่าเป็นขุนนางฝ่ายปกครองก็สมควรต้องไปส่งแต่ข้าเป็นเพียงนายทหารธรรมดาไม่ขอรบกวนกงกงพอมาถึงหน้าประตูเฉิงเต๋อสินเชียนฟางหัวเราะพลางกล่าวว่าเชิญท่านกลับไปเถอะขอรับก็ได้เช่นนั้นแม่ทัพเสินรีบกลับไปพักผ่อนนะขอรับสื่อสีกงกงหัวเราะ ข้าเองต้องกลับไปปฏิบัติฝ่าบาทเสวยโอสถแล้วเช่นกัน เสินเชียนฟานพยักหน้าแล้วหันหลังแล้วเดินต่อไปอย่างด้านนอกทว่ากลับถูกคนสกัดไว้กลางทางจิตรกรจางเหรอ พอเห็นชัดเลยว่าคนที่มาเป็นใครเสินเชียนฟางก็ผ่อนลมหายใจมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงอย่างนี้นึกว่าแต่เท้าหลิวมาแนะนำคู่ดูตัวให้อีกแล้วเสียอีกไม่รับเสิน จิตรกรจางมีความสัมพันธ์อันดีกับเขามาโดยตลอดด้วยเหตุนี้เองจึงไม่รู้สึกขัดเขินแต่อย่างใดข้าได้ยินเสี่ยวฟู่บอกว่าแม่ทัพไปกินอาหารค่ำร่วมกับฝ่าบาทเลยรู้ว่าต้องมารอแม่ทัพอยู่ตรงนี้อยู่ดีๆท่านจะมารอข้าทำไมกันเสินเชียนฟางไม่เข้าใจ เมื่อเรื่องเล็กน้อยจะขอความช่วยเหลือจากแม่ทัพนะสิจิตรกรจางตอบวันนี้ฝ่าบาทรับสั่งให้ข้าไปเข้าเฝ้าห้องส่งพระอักษรและมีภาพเหมือนขององค์หญิงแคว้นเกาหลีที่พระองค์ตรัสว่าไม่โปรดเพราะคนในรูปเดิมนั้นไม่งามพระประสงค์ให้วาดขึ้นมาใหม่ เช่นนั้นเจ้าวาดขึ้นมาใหม่เสียก็เรียบร้อยหรืออยากให้ข้าช่วยวาดให้ด้วยล่ะเสินเชียนฟางหลุดขำข้าวาดเสร็จไปแล้วแต่องค์หญิงเกาหลีผู้นั้นหน้าตาธรรมดาเหลือเกินคิดดูแล้วจิตรกรคนแรกคงจะวาดให้สวยกว่าเก่าไปแล้วตอนนี้พอข้ามาปรับเปลี่ยนอีกรอบเกรงว่าจะไม่เหลือเข้าเดิมแล้วก็เลยอยากจะมาถามท่านแม่ทัพว่ารู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมหากบอกข้าได้ว่าฝ่าบาทมีพระประสงค์ใช้ภาพนี้ทำอะไรข้ารู้ว่าต้องปรับเปลี่ยนอย่างไรไม่เช่นหากเป็นอย่างนี้ข้าก็ไม่มั่นใจจริงๆจิตรกรจางกล่าวออกมารวดเร็วอย่างไม่มีหยุดพักหายใจ สันเชียนฟางกล่าวให้เขาเบาใจลงใต้เท้าหลิวเป็นคนส่งภาพเหมือนมาจิตรกรจางฉุกคิดขึ้นมาได้ทันทีอ๋อจับคู่ดูตัวนี้เอง สันเซียนฟานกลั้นยิ้มเจ้าแค่วาดไปเถอะวาดไม่เหมือนก็ไม่เป็นไรอย่างไรเสียก็ใช่ฝ่าบาทจะอภิเษกสมรสเองสักหน่อยยิ่งไปกว่านั้นไม่ว่าจะงดงามหรืออัปรักษ์คิดดูแล้วชีนันหวังไม่น่าจะรับปากด้วยคงแค่อาละวาดโวยวายขึ้นมาสักรอบก็เท่านั้น <coughs> ใช่ใช่ใช่แบบนี้ก็ได้แล้ว <coughs> อย่างนั้นข้าจะเอาภาพมาถวายฝ่าบาทเลย จิตรกรจางดีอกดีใจแล้วยังอดไม่ได้ที่จะคุยโวภาพของข้าภาพนี้วาดไว้ได้ดีมากวาดตามคนงานอันดับหนึ่งของยุทธภพเชียวนะงามจนไม่รู้จะงามอย่างไรแล้วเอาไปให้ใครจับคู่ดูตัวรับรองว่าต้องสำเร็จทุกรายเสินเซียนฟางตบบ่าเขาเบาๆจากนั้นหมุนกายสาวเท้ากลับไปยังจวนแม่ทัพ อีกด้านหนึ่งณตำบลหนองบัว ต้นยากำลังนั่งเขี่ยหนอนแมลงตัวเล็กตัวน้อยเล่นอยู่ห้องพักของโรงเตี๊ยมฉับพลันก็มีคน 4-5 คนกระโจนเข้ามาจากนอกหน้าต่างจึงสะบัดมือซัดมีดบินใส่ไปเล่มหนึ่งทันทีเป็นข้าน้อยเองขอรับคนที่มาหลบเลี่ยงไปได้อย่างรวดเร็วแต่ใจยังหวาดเสียวไม่หายเป็นพวกเจ้าหรือต้นยาวนึกสงสัยทำไมมือสังหารของจวนชีหนานหวังถึงได้ตามมาถึงที่ จวนชีหนานเกิดเรื่องขอรับหนึ่งในผู้มามีคนหนึ่งนามว่าต้วนเนียนเป็นคนสนิทกับต้วนไปเย่ท่านอาจารย์ฟื้นคืนชีพอีกแล้วเหรอต้นยาวตื่นตระหนกถ้าท่านฟื้นคืนชีพมาจริงแล้วก็อย่างแรกทำคือมาคิดบัญชีกับเจ้าต้นไปเย่ผลักประตูเข้ามาต้นยาวมีอะไรต้นไปเย่ถาม ต้วนเนียนตอบเป็นอย่างที่คาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้หวังเยียออกมาได้เพียงไม่กี่วันคนลอบไปขโมยของในเจดีย์เจินเป่าขอรับ จดหมายปลอมพวกนั้นก็ถูกขโมยไปด้วยใช่ไหมต้วนไปเย่ยิ้มต้วนเนียนตอบขอรับดีมากดีมากต้วนไปเย่พยักหน้าแล้วกล่าวในเมื่อมาแล้วก็ตามไปเมืองหลวงด้วยเลยก็แล้วกันแต่จำว่าห้ามทิ้งร่องรอยเอาไว้เด็ดขาด ต้วนเหยาจิ้มหนอนตัวหนึ่งจนทะลุพลางเบะปากในใจแน่ละสิครั้งท่านเองยังต้องไปแบบหลบๆซ่อนๆเลยข้ารับใช้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงตกลงเมื่อไรถึงได้กลับชีหนานละเนี่ย ในเวลาต่อมาอากาศหนาวผิดฤดูใบไม้ผลิที่มาเยือนยิ่งเย็นเยือกขึ้นทุกทีดูแล้วไม่มีสัญญาณว่าอากาศจะกลับมาปลอดโปร่งสดใสเลยต้วนเหยา ห่อตัวจนกลมดิกราวกับชาละเป่าหมกตัวอยู่บนรถม้าทั้งวันไม่ยอมออกมาแต่ต้วนไปเย่กลับไม่อนาทรร้อนใจแต่อย่างใดทั้งยังมีอารมณ์สุนทรีถึงขนาดไปฟังเพลงที่หลงขับนำอีกด้วยต้วนเหยา เวลา20กว่าวันผ่านไปอย่างรวดเร็วและต้วนเหยาถูกหิ้วออกมากลางดึกเพื่อไปเอาราชโองการฉบับหนึ่งมาจากสถานีพักม้า สถานีพักม้าก็คือจุดพักที่ทางการสร้างขึ้นตามรายทางเพื่อให้เจ้าหน้าที่และม้าสื่อสารได้พักแรมทั้งยังมีเจ้าหน้าที่และม้าสำรองคอยผลัดเปลี่ยนในกรณีเป็นสารเร่งด่วนอาทิราชโองการเป็นต้น เดิมทีมันก็ต้องส่งที่จวนชีหนานหวังอยู่แล้วต้วนไปเย่นั่งเปิดจดหมายอยู่ข้างโต๊ะและดังนั้นไม่นับเป็นการขโมยต้นเหยากรอกตามือกุมถ้วยชาร้อนเดินเข้าไปหามีอะไรอีกล่ะต้วนไปเย่กลางราชการออกมาเมื่อต้วนเหยาอ่านจบตกใจเป็นที่สุดจักรพรรดิฉูยังคงเข้ามายุ่งเรื่องท่านแต่งงานหรือไม่ด้วยเหรอทำไมถึงได้มีงานอดิเรกเหมือนกับท่านป้าสะใภ้ที่จวนเลยล่ะถัดมาต้วนไปเย่กกลางม้วนภาพออกต้วนเหยาตกใจยิ่งกว่าเดิมจักรพรรดิฉูจับเจ้าสำนักอูเชี่ยแต่งงานกับท่านเหรออูเชี่ยอะไรกันนี่องค์หญิงเกาหลีต้วนไปเย่เคาะกะโหลกเขาองค์หญิงเกาหลีกับเจ้าสำนักอูเชียนเป็นพี่น้องกันเหรอต้วนแย้วยกภาพวาดขึ้นส่องกระแสงตะเกียงดูนี่มันเจ้าสำนักอูเซี่ยชัดๆคนงามอันดับหนึ่งยุทธภพนี่ช่างงามแท้ ต้นไปเย่แย้มยิ้มและรวบเอาพังภาพวาดราชการทิ้งลงในกระถางไฟไปพร้อมกันนั้นเรียกตัวต้วนนี่ให้เข้ามาหาได้ข่าวอะไรมาอีกบ้างมีอีกเรื่องขอรับตอนแรกต้นเนียนพยักหน้าต่อมาลังเลไปครู่แต่ว่าข้าน้อยยังได้สืบให้ชัดเจนดีลองพูดออกมาให้ฟังก่อนต้นไปเย่กล่าวว่ากันว่าซาตาผู้ครองแคว้นอานีมาถึงเมืองหลวงแล้วขอรับต้นเนียนตอบ ต้นไปเย่ขมวดคิ้วเขานะเหรอมีเรื่องอะไรน่าประหลาดใจกันต้นยาวอยู่ด้านข้างนึกตำหนิในใจท่านเองก็ลอบเข้ามาเหมือนกันไม่ใช่เหรอท่านมาได้แต่คนอื่นเขามาไม่ได้หรือไงกัน ต้องเป็นเขาไม่ผิดแน่เขาพนักอยู่ที่โรงรับจำนำในเมืองหลวงชั่วคราวคนเราพบเขาเข้าโดยบังเอิญขอรับ ต้วนเนียนตอบอีกทั้งกูลี่น้องชายเขาเพิ่งถูกคนลอบสังหารในตรอกกลางเมืองหลวง ก่อนหน้านี้จักรพรรดิฉูส่งสืบเรื่องนี้ไปแล้วแต่สุดท้ายก็ฟ้าน้ำเดือจนต้องรามือไปขอรับต้วนไปเย่ส่ายหน้า ผุดลุกขึ้นยืนข้างโต๊ะและกล่าวไปกันเถอะไปไหนกันต้วนเหยาตกใจนี่มันกลางดึกกลางดื่นนะ เมืองหลวงต้วนไปเย่สาวเท้ายาวๆออกไปด้านนอกต้วนเหยาตะลึงจนปากอ้าตาค้างใครที่ไหนเขาไปเมืองหลวงตอนนี้กันต้วนเนียนเองรู้สึกประหลาดใจเช่นกันในใจ ใส่ใจถึงเพียงนี้เชียวเหรอ สงสัยแอบหลงรักซาตาคนนั้นต้นเหยาจับหนอนแมลงใส่กลับเข้าถุงด้วยความขุ่นเคืองเพราะงั้นพอได้ยินว่าเขาอยู่ในเมืองหลวงก็ตื่นเต้นจนกินไม่ได้นอนไม่หลับรีบร้อนอยากลอบไปพบกันละสิ